เก็บดอกไม้ให้ก็เก็บดอกไม้ให้กิน แล้วก็คนยาให้กิน แล้วก็พอฟื้น พอหายใจได้
พอหายใจได้
ก็เลย
เลยตั้งชื่อให้
แล้วชื่อให้สวรรค์
ชื่อสวรรค์ โอ้ย คนมีรอบตาย
คนตาย
ตายมาสามมื้อแล้ว
ตาย
ตายสามมื้อละ
ตามเบิ่งบอกเขาว่ามีผู้ชายอยู่นำเขาเลย
ว่าผู้ชาย
ผู้ชายมาอยู่นำเขา
สวัสดีครับแฟนเพจข่าวสนมนิวทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านบุอะไร
หนองหิน หนองหิน
บ้านหนองหิน
บ้านหนองหิน
จ้า
บ้านหนองหินบุอะไรนะครับ ต้องขออภัยด้วยพาดหัวผิดนะครับ บ้านหนองหินบุอะไร ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ต้องขออภัยนะครับที่พาดหัวผิด เดี๋ยวไปแก้ให้นะครับ บ้านหนองหินหมู่ที่ 6 นะครับ ตำบลผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยมีชาวบ้านไปขุดพระ เขาเรียกว่าพระอะไรนะ ลืมละชื่อ สยามเทวาธิราชเนาะ เนี่ยฮะ ทีนี้ก็มีวันนี้เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านก็ได้ล้างทำความสะอาดหลายคน วันนี้ชาวบ้านก็มาขอโชคขอลาภได้แล้วครับ แต่ว่ายังไม่บอกนะ เอา ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมสาธุสาธุนะครับ ไม่ใช่ของโบราณ แต่ว่าไปอยู่ที่ มันแปลก ใกล้ๆสระน้ำ เอ๊ะ จะมีขโมยมา
สระน้ำเลยค่ะ
มีสระน้ำด้วยใช่ไหม
จ้ะ
มีสระน้ำด้วยนะ หนักนะครับ น้ำไม่มีใช่ไหม น้ำแห้ง เดี๋ยว
ใครเห็นน่ะ
อันนี้คน อันนี้คนขุดนะครับ คนขุดเนี่ยฮะ คนขุดเจอใช่ไหม คนขุดเจอ
คนเจอ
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 คนเจอแล้วใครขุดบ้าง ขุดกันกี่คน
ขุดหลายคน
ขุดหลายคนอยู่ ไหนฮะ อ๋อ นี่ใช่ไหมที่ขุด
จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอคลิปคนขุดหน่อยนะ เดี๋ยวส่งให้ครูชาแล้วส่งมาให้ผมด้วย นี่ฮะ ตอนขุด นี่ตอนขุด ไหน ปั๊บ อันนี้ตอนขุด เดี๋ยวให้เห็นตอนขุดก่อน นี่ฮะ เอา อยู่ไม่ลึกเท่าไหร่นะ แต่
มากลางน้ำเลยเนาะ
แต่มันมี
จังค่อยสิ
มีรากไม้ด้วย
มีรากไม้มีอะไรด้วยใช่ไหม
อันนี้ที่เราให้มาขุดเอานี่
นี่ฮะ ตอนขุดนะครับ ตอนขุด
นี่เราอะไรของดี
นี่ ใครที่เข้ามาแล้วสาธุ สาธุ ขอให้มีความเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้เฮงรวยๆ มั่นหมานเด้อพี่น้องเด้อ ให้ที่สาธุเข้ามาครับ อ๋อ เป็นสมบัติคู่บ้านคู่เมืองเนาะ นี่ฮะ นี่กำลังขุดอยู่ครับ ไปอยู่ในหนองน้ำบ่
จ้า หนองน้ำ
หนองน้ำที่น้ำมันลดเนาะ
มันลด
น้ำมันลด เนี่ย เอาแค่นี้ก่อน ไปเจอได้จังใด อันนี้ของคุณชื่ออะไรนะ บอกหน่อย
ไปเกี่ยวหญ้า
ไปเกี่ยวหญ้า
วัว
ไปเกี่ยวหญ้าให้วัว
จ้ะ
แล้วก็ไปเจอ
จ้ะ
แล้วเจอทำไงต่อ ตกใจไหม ว่าพระไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
ก็ตกใจอยู่
แกมองหน้าเลยใช่ไหม
แกมองหน้าเหมือน
เออ เหมือนอะไร
แกมอง เหมือนแกไอ้นอนมองหน้าตา
โอ้ย ช่วยอาตมาด้วยหรือเปล่า
จักประมาณนั้น
เนาะ
มองหน้าเราเท่าใดก็หลบหน้าเราเลย
เออ เป็นยังไง
เพิ่นแนมหน้า
เหมือนมองหน้าเราใช่ไหม
คือเราแนมหน้าเฮาเนี่ยแหละ
ไปอยู่องค์เดียวตั้งนาน
คนไปเจอคนเดียว
ไปเจอคนเดียวด้วย
ก็เลยโทรเรียกแม่มาดู มา โอ้ มาเอาเราขึ้นไปเด้อ ซั่นดอก
อ๋อ
เหมือนแกอยากให้เอาขึ้นมา
เหมือนแกอยากให้เอาขึ้นมา
ก็คือว่าสิบ่ย่างไปแล้วหั่นนะ
ก่อนหน้านั้นเคยฝันนะ หรือว่ามีลางสังหรณ์นะ ต้องไปตรงนั้นให้ได้อะ เคยเจอแบบมีลางสังหรณ์
มันก็บ่ฝัน แต่ว่ามายกไอ้ มายกเสาเอกเสาโทไอ้ให้เขา ซอยเขาแล้ว
อือฮึ
คิดว่าสิ มันอยากไปหม่องนั้นไหม อยากไปเอง
อยาก ใจมันอยากไปมากตรงนั้นอยู่เฉยๆก็อยากไปใช่ไหม
อยากไป แม่บอกว่าบ่ต้องไปดอกมันนั่นน่ะซั่น อันนู่นไปเอาบังพุ่นซั่น
ไปเกี่ยวหญ้าใช่ไหม
อันนี้ก็เลยอยากไปก็เลยไป
พอไปแล้ว
ก็ไปเกี่ยว เกี่ยวได้จนสิถุงปุ๋ยแล้ว แล้วหม่องนั้นมันบ่ทันได้เข้าไป ก็เลยหญ้าก็บ่หลายดอกว่าสิบ่เอาแล้ว ก็เลยย่างเข้าไป มันอยากเข้าไปแล้วมันก็ไปพ้อ เกี่ยว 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 เกี่ยวไปโดนเอาจังค่อยฮู้
อ๋อ ไปเกี่ยวโดนแล้วถึงรู้เลย
จ้ะ
แล้วก็เหมือนกับท่านก็มองหน้าเราด้วยใช่ไหม
เหมือนแกมองหน้าเราอย่างเงี้ย ฮะ
อะไรนะ
115
เอาอะไร 115 อีกแล้ว ยาย
ตรงไหน
ยาย ยายเห็นอะไร
เอา
เอา 115 เหรอ อุ้ย
มันก็อีหลีเลยโอ้ย
อีหลี
ขนหัวลุก
อุ้ย ขนหัวลุก
115
อุ้ย ไหน ไหน ตรงไหน อ่ะ ตรงไหน
นี่ ตรงนี้นี่
เอา
115
เอา พูดคุยไปบอก 115
115 นี่
ไหน ไหน
นี่เลข 5 นี่เลข 1 1 สองตัวนี่
อ๋อ
115 นี่
ตรงนี้ 115
นี่ 115
มองยังไงเป็น 115 ผมมองไม่รู้เลย แล้วแต่ท่านผู้ชมเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ สาธุ สาธุ
นั่น เห็นบ่เนี่ย โอ้ ขนหัวลุก
เป็นศิลาแลง คล้ายๆ หินศิลาแลงครับ ปูนศิลาแลง ที่ไปขุดเจอที่หนองน้ำนะครับ หนองน้ำ มีชาวบ้านไปเกี่ยวหญ้าก็บอกภาษาอีสานเด้อพี่น้อง ก็ไปพ้อเนาะ ไปพ้อเพิ่นก็ เอ๊ะ นะครับ โทรไปหาแม่ โทรไปหาแม่มาเบิ่ง แล้วก็พาชาวบ้านมาขุดนะครับ ตามที่ให้ดูเมื่อสักครู่ เอา ใครที่เข้าชม ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ที่สาธุ สาธุเข้ามา ขอให้มีความสุขกายสบายใจ ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับ ทำมาค้าขาย
จ้า
รวยๆ เฮงๆ ขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สาธุ สาธุ และอวยพร แล้วขอพรจากท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะ
เมื่อ เขาเอิ้นหยังอัน
เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นหยังเนาะบัดนี้นี่
ฮะ
อันนี้เขาเอิ้นหยังยาย อันนี้
เป็นเสียง
เป็นที่เขาเป็นผ้า อันนี้เพิ่นเบี่ยง
ผ้าเกียบสบงเพิ่นว่าคั่นซั่น
เออ เพิ่นสิว่าอังสาก็บ่แม่น อันเขาเหน็บกระเตียวน่ะแม่ แล้วบ่อนปีข้างผ้าสลึงผ้านะ
ครับ แล้วเจอเลขหยังก่อยาย
115
115
ยังเห็นอยู่นี่
โอ้ย คือจั่งตาดีข่อย อ๋อ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็น 115 เออ ธูป แม่นบ่
115
ฮะ
ธูปก็ 115
อะไรนะ
ธูปก็ 115
จุดธูปมาแล้ว
ธูปจ้ะ
115
จ้ะ
ตรงไหน อ๋อ นี่ นี่
ธูปน่ะค่ะ
ธูปตรงนี้ทำไมมันแตก อ๋อ ธูปตรง อ๋อ ธูปตรงนี้นะ
จ้า
115 ไหน เห็นแต่เลข 1
มันแตกค่ะ
มันแตก มันแตกออกแล้ว
ข้อยยังบ่เห็นเด้อ มันก็บ่ได้แน่เบิ่ง
ยาย ยาย
ข้อยเลี้ยว
อย่าลืมสาธุ สาธุเข้ามา แล้วก็ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์ เป็นบ้านอะไรนะ
บ้านหนองหิน
บ้านหนองหินนะครับ ต้องขออภัย บ้านหนองหินบุอะไร บ้านหนองหินบุอะไร หมู่ที่ 6 ตำบลผือ อำเภอรัตน ไม่ใช่ อำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ชาวบ้านขุดเจอพระพุทธรูปอยู่ในหนองน้ำนะครับ น่าจะหลายปีแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าไม่เห็น พอน้ำลดไปเกี่ยวหญ้าก็เจอ ก็นำขึ้นมานะครับ ว่าจะเอาไปถวายที่วัด แต่ว่าก็มายกขันห้าขันแปดทำพิธีก่อน แล้วขอโชคขอลาภเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ได้เลย อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวก่อนมึง <laughs> อันผู้สองคนนี่คือจั่งสิคักเนาะ คักแท้ๆ เพิ่นส่องหยังครับ เดี๋ยวส่องนำแน่
เอาส่องเลขตัว
อ๋อ ส่องเลขตัว ได้เลขหยัง เอาได้เลขหยังเนี่ย
เนี่ยเลขธูปเนี่ย 115
นั่นเลขธูป 115
อันนี้กำลัง 11
อ๋อ กำลัง 11 อันนี้เอาไปอีก มันก็เป็น 115 อู้ เอ้า มัน 115 บ่ เออเนาะ 115 ก็ยังยายบอกว่าเห็นหม่องใด 115
นี่เห็นมันนี่
ป๊าด ตัวเดียวกันเลยว่ะนี่
ยังชัดอยู่เด้นี่
ยังชัดอยู่ ยายบอกว่ายังชัดเจนอยู่ หม่องนี้มันบ่ได้ เอาสีใหม่มึง
นี่ นี่ นี่
อันนี้จังได๋จัง เดี๋ยว ข่อยยังสงสัยอยู่
นี่ 115 งามงาม
งามงาม เพิ่นว่าไผ
นี่เด้นี่
อ้าว
115
115 หม่องนี้นะ จ้ะ อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเด้อ อย่าว่ายายเด้อ
อย่าว่า เป็นความถือบ่ถือ
ถือบ่ถือก็บ่ว่าเด้อ
เหลียวเห็น
เพิ่นเหลียวเห็น อันผมก็มาเบิ่งแต่พระนี่แหละนะ พระนี่ ความเชื่อ
เป็นบางคน
เพิ่นก็มาขอโชคขอลาภนำ
สิโชคสิหมาน
เนาะ แล้วแต่สิโชคสิหมาน
โอ้
โอ้ โอ้ เป็นหยังจัง โอ้
ผมส่องกล้องอยู่ก่อน
ยังโอยาย โอ้หยัง
บุญบารมีเพิ่นอีหลี
บุญบารมี
เพิ่นมีบุญบารมีแฮง เพิ่นจั่งได้ไปเห็น
อ๋อ
แต่ชาติก่อนเพิ่นคือสิทำบุญร่วมกันล่ะ เพิ่นก็สิมาพ้อกัน
เนาะ
แม่นใด เพราะว่าคนที่ได้ไปเห็นของเก่าโบราณแต่เก่านี่สิ
มีบุญ
มีบุญอีหลีจั่งใด อันนี้เพิ่นจั่งได้พ้อ
จั่งได้ เนาะ เพิ่นก็ยังบอกว่า โอ้ อยู่ซื่อก็อยากไป อยากไปหม่องนั้น ตั้งแต่ที่บ่เคยไปเนาะ
ตั้งแต่กี้บ่เคยไป อยากไป คือจั่งว่าอยากไป ข้อยมาขายไข่
อ๋อ มาขายไข่
มาขายไข่
มาขายไก่หรือมาขายไข่
ขายไข่ ขายไข่
ขายไข่ก็มาพ้อติ
จ้า มาพ้ออีก
ขายไข่ก็มาพ้อ เจ้าอยู่บ้านใดยาย
อยู่บ้านท่าศิลา
อยู่บ้านท่าศิลา ตำบล
เมืองแก
เมืองแก อำเภอท่าตูม ป๊าด มาคนละอำเภอ มาพ้อกันบ่นี่
จ้า มาขายไข่
คือฮู้ว่าเขามีของ
มาซื้อไผ่หญ้าค่ะ
อ๋อ มาซื้อไผ่หญ้า มาพ้อบ่นี่ มาแต่ท่าตูม
จ้ามาซื้อไผ่หญ้าก็เลย
โอ้ ฮู้แล้วก็ เห็น ฮู้แล้วก็มาเลยแม่นบ่นี่
จ้า ฮู้แล้วก็ย่างมาจอดรถไว้นี่
ย่างก็มาเบิ่ง
นี่ก็มาขอเบิ่ง
เห็นชัดๆ เลยเนาะ
ชัดเลย เบิ่งบาดนั้นยังบ่หายเลยนะ
โอ้ย เลขตัวเดียวกันกับธูปเนาะ เลขตัวเดียวกันกับธูปนี่ฮะ อันนี้ นี่ครับ ชาวบ้านเพิ่นก็มา เออ เอา
เพิ่นมาแต่ไส มื้อแลงเพิ่นสิเข้าความฝัน
เออ
ถ้าแม่นว่าเป็นของเฮาแท้ได้
เนาะ
ถ้าเป็นของเฮา ถ้าเพิ่นสิมาอยู่นำเฮา เพิ่นต้องให้ เพิ่นต้องบอกชื่อเฮา เฮาต้องขอจุดธูปบอกเพิ่นว่า ลูกหลานอยากฮู้ว่าชื่อหยัง มาจากบ่อนใด เออ เฮาต้องจุดธูปบอกเพิ่น ขอเพิ่นว่าให้เพิ่นบอกชื่อ เฮาสิได้ฮู้ เป็นไปมาจากไส มาจากเมืองใด
เนาะ
จ้า จั่งสิได้ เฮาจั่งสิได้ฮู้ เฮาจั่งสิเอิ้นเพิ่นถืก ก็ขอเพิ่นไว้ก่อนว่าเนาะ
เอาอยู่ อ่ะ อยู่ที่บ้าน
หนองหิน
หนองหินนะครับ บ้านหนองหินบัวไลนะครับ หมู่ที่ 6 ตำบลผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตามนี้นะครับ ใครที่ดูย้อนหลังก็พิมพ์บอกหน่อยก็ดีนะ ผมพาดหัวชื่อบ้านแค่ชื่อเดียวนะครับ บ้านหนองหิน บ้านหนองหินบัวไล บ้านหนองหินบัวไลนะครับ บ้านหนองหินบัวไล หมู่ที่ 6 นะครับ หมู่ที่ 6 ตำบลผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อสักครู่นี้ยายชื่ออะไร ยายอะไรก็ไม่รู้ มาจากอำเภอท่าตูม มาขายไข่ มาพ้อ เพิ่นกลับมาชี้เลขให้เบิ่ง เออ 115 เพิ่นว่าได้ อันนี้เป็นความเชื่อเพิ่นได้ อย่าว่าเพิ่นเด้อ ถืกบ่ถืกอย่าว่า อันนี้เพิ่นเห็นในหม่องนี้ว่าเป็น 115 แล้วก็เลขธูป เลขธูปที่ชาวบ้านก่อนหน้านี้ ตรงกันพอดีเป๊ะๆ เลย โอ้ นี่เด้ แม่นบ่ เนาะ เอ้า นี่ครับ เลขธูปเพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้ 115 15 25
เจ้าเบิ่งแม่บัดน่ะ
12 เลขทะเบียน อิหยังเลขทะเบียน
นี่แม่นี่
เลขทะเบียนขนพระพุทธรูปเพิ่นเขียนให้เป็น 1168
เลข 5 กับบักอย่างงาม
เออ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
โอ้ย ถือเลยเด้อ
อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อ อย่าว่ากัน อันนี้ที่มาเบิ่งก็คือชาวบ้านเพิ่นพ้อ หรือว่าเจอพระพุทธรูป ก็ไม่น่าจะเก่าแก่อะไรมากมาย ก็อยู่ในปัจจุบันเป็นลักษณะคล้ายๆ กับหิน เขาเรียกว่าหินอะไรนะ
หินทราย
หินทรายนะ หินทราย หินทราย แต่ว่าไปเจอแบบบังเอิญ ไม่รู้กี่ปีอะนะ ไม่รู้กี่ปี แต่เป็น หนองตรงไหนครับหนอง อ๋อ ในโคก อ๋อ ข้ามไปตรงนี้หรือเปล่า ฝั่งไปนู้นเนาะ อ๋อ ครับ
บ้านหลังนอกๆ หั่นนะ
อ๋อ ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่เนาะ อันนี้มาวางไว้บนศาลา ศาลาหมู่บ้านนะครับ ศาลาหมู่บ้าน บ้านหนองหินหมู่ที่ 6 นะครับ หรือว่าบ้านหนองหินบัวไลก็ได้นะครับ หมู่ที่ 6 ตำบลผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็เลยมาเดินทางมาดูนะครับ ตอนแรกว่าชาวบ้านจะนำไปถวายที่วัด ก็เลยนำมาไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านก่อน เพื่อที่จะบูชาขอโชคขอลาภตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ อันไหนที่มันเชื่อไปเถอะฮะ ทำไปนะครับ ถ้ามันไม่เดือดร้อนใคร ในยุคโควิดแบบนี้หลายคนก็คงจะอยู่ที่บ้านนะครับ อย่าการ์ดอย่าตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 115 สาธุ สาธุ สวัสดีครับคุณแตน เอ้า คุณแตนได้แล้วก็สาธุ สาธุ ใครที่เห็น ใครที่เข้ามาแล้วสาธุ สาธุนะครับ ฝากแชร์นะครับ ฝากแชร์เอาบุญ ฝากแชร์บุญนะครับ ฝากแชร์คุณงามความดีนะครับ ฝากแชร์บุญ แล้วก็ใครแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ใครแชร์ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ใครเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้หายไวๆ ใครแชร์ ใครสาธุเข้ามา เดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสิน ก็ขอให้หมดหนี้หมดสิน โดยเร็วโดยไวนะครับ มีหยังนี่ คนขุดนะ ขุดมื้อวานนี่บ่ ไอ้ขุด โอ้ คนขุดนี่ คนขุดไปจังได๋ คนขุดแน่ ฮะ ขุดลำบากบ่
บ่ยาก
บ่ยาก อ๋อ เพิ่นก็ถ่ายรูปไว้คือกันเด้อนี่ ก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพสมบูรณ์ แต่ว่าหนักพอสมควร ประมาณ 10 กว่าโลได้ใช่ไหม 40 กว่าโล ไม่ใช่ 10 กว่าโล 40 กว่าโลนะครับ 40 กว่าโล สภาพก็ยังสมบูรณ์ ส่วนที่แตกๆ ออกมาเนี่ยนะ ที่แตกๆ ออกมาตรงนี้ก็น่าจะเป็น 21 ชิ้นใช่ไหม ที่แตกๆ ออกมานะครับ ที่เป็นหินทราย เป็นหินทราย ปูนหินทรายนะ ที่แตกออกมา 21 ชิ้น ชาวบ้านก็ตีเป็นหวยแล้วครับ <laughs> วันที่เจอพระก็คือวันที่ 21 21 แล้วก็ชาวบ้านแกะไปเจอเศษๆ เนี่ยก็นับ ก็ 21 21 นี่แหละ 21 นี่แหละครับ 21 พอดีนะ ชาวบ้านเพิ่นก็ว่า บ่ มันสิออก 21 บ่เนาะ อันนี้ความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ผมบอกตามชาวบ้านเด้อ เนี่ย ไปเจอวันที่ 21 แล้วก็นับชิ้นได้ 21 พอดี นี่แตกๆ น่าจะแตกตรงนี้นะครับ สภาพตรงนี้นะ จะหลุดออกนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้ แต่ว่าเป็นหินนะครับ เป็นหิน สภาพโอเคนะ เหมือนใหม่ เอา สาธุเข้ามานะ สาธุ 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 ก็อวยพรหรือว่าสาธุ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเองนะครับ เราพระพุทธศาสนาอยู่ในความเชื่อให้มันถูกต้องนะครับ ไอ้เรื่องของตัวเลขก็ว่าแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วครับนะ แล้วแต่ บางคนก็มาขอโชคขอลาภเนี่ย มาแล้วนะครับ มาแล้วครับ ว่าน้องบี โอ้โห น้องบีได้ข่าวมาเลยครับนี่ ตัวจริงเลยครับ ตัวจริงนะ กู้ภัย กู้ชีพ โอ้ บ่ สิมากู้ชีพหยังแล้วนี่
สิมาเบิ่งพระครับผม สิมาเบิ่งพระครับ
สิมาเบิ่งพระแม่นบ่ อีหลีบ่
อีหลี อีหลีพี่
มาเบิ่งพระ มาเบิ่งเลข
มาเบิ่งเลข มาเบิ่งเลข
มาเบิ่งเลข เออ โอ้ยเนาะ อ่ะ กู้ชีพของ อบต. หนองสนิทนะ หนองสนิทนะครับ มา
ให้ผมได้โชคได้ลาภ
เอาครับ ขอ ก็อธิษฐานเอาแล้วเนาะ อธิษฐานขอให้หมดหนี้หมดสินเด้อพี่น้องเนาะ ใครที่มีหนี้มีสินก็ขอให้หมดหนี้หมดสินโดยไวนะครับพี่น้องนะ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอคุณงามความดีที่อยู่เบื้องหน้า แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่เบื้องหน้านะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าของเราที่เจ็บป่วย หรือว่าเราที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้นะครับ ขอให้หายไวๆ ในยุคโควิดตรงนี้ก็ทำมาค้าขายเนี่ยก็ฝืดเคือง ก็ขอให้คนที่ทำมาค้าขาย ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ รวยๆ นะครับ
ถวายอันพวงมาลัยเก้าพวง
ไหน เจ้านะ
ผลไม้เก้าอย่าง
ถ้าถูกนะ
จ้า
อุ้ย บ่ต้องถ้าถูก
ถ้าออก
ถวายเลย
ออก 115 นี่
ออก 115
ยายแนมไม่เห็นอีกบ่ เห็นอยู่คือเก่า
เห็นอยู่คือเก่า
นี่ยังคือเก่าอยู่
อันนู้นก็เห็น
เออ
จักแล้ว
อันนู้นคือบ่เบิ่งบ่ฮู้
ยืนยันนะครับ ยืนยัน เพิ่นเห็นคือเก่า
115 นี่
115 เอา
อ่ะ ลุงเห็นนะ อุ้ย
เอ้า ลุงเห็นหยัง
เรานี่สุดยอดเลย
ไหน ไหน ไหน
อ่ะ ลุงเห็นได้ไง
ฮะ
ข่อยก็บ่เห็น
นั่น นั่น เลขหนึ่งนั่น 11 นั่น
ข่อยก็บ่เห็นลุง
115 นี่
โอ้ยเนาะ
นี่ นี่
อันจริงๆอะผมกับมองแนมบ่เห็นแหละ แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นแนมเห็นเด้อพี่น้องเด้อ เออ
เนี่ย เขาจุดธูปเอาเมื่อคืนเนี่ย มันก็ได้จังซี่
นี่
บ่รู้ จะแนมมือว่าจะว่ามันเป็นเลข จุดธูปเมื่อคืน
นี่มั่นใจใส่แว่นไปดูสิ
เอาใส่แว่น
อ่ะ เนี่ยเป็นพระพุทธรูป อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่เห็นก็คือชาวบ้านกำลังส่องหวย ไม่ว่ากันนะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วความเชื่อของเรานะครับ อย่าไปว่ากันเรื่องของงมงาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พอดีว่าผมมาเกี่ยวกับพระนะครับ
115 บ่ยังอ่ะ
บ่ ต้นหันหัวต้องการเลขหนึ่งเลยเห็นบ่นี่
ข้างในไม่เห็นคือเขาดอกป้า
อ่ะ อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่ไหน เจอแถวไหน ผมบอกอีกครั้งหนึ่งครับ เจเป้ยนะครับเด้อ เจเป้ยกับคุณแต้น เจเป้ยครับ อยู่ที่บ้านหนองหิน บัวไล หมู่ที่ 6 ตำบลผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ครับผม นะครับ
ถ้าจะมา
ถ้าจะมา เดี๋ยว เอา นี่งี้ เอา
นะครับ
ให้กู้ชีพเขาพูดหน่อยฮะ เอารูปหล่อ
เดี๋ยว
น้องชายสุดที่รัก
ถ้าจะมาครับ ให้มาตรงวัดป่าพุทธนิมิตรครับผม
วัดป่าพุทธมิตร
จุดที่เราสังเกตดูมันจะติดกับสระครับ สระบ้านหนองหินนะครับผม ศาลาครับผม
โอเคเนาะ ถ้าใครมาที่นี่ ถ้าคนในพื้นที่นะครับ คนในพื้นที่นะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอจอมพระ อำเภอท่าตูม อำเภอสนม อำเภอรัตนบุรีนะครับ มาที่วัดป่าพุทธนิมิตร ปักหมุดมาเลยนะครับ ปักหมุดวัดป่าพุทธนิมิตร แล้วมาเจอจะเห็นอะไรนะ
เห็นเลยนะ
เห็นศาลา ศาลาหมู่บ้าน แวบเข้ามาเลยครับ ถ้าศาลาหมู่บ้านแวบเข้ามาเลย เอาแล้วครับ มาแล้วครับผม ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ก็ยังฮู้ไวแท้เหรอ เจ้าก็ยัง ฮะ อ๋อ ได้ยินข่าว มาเลย มาแล้ว ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เห็นปุ๊บ แบบนี้แม่นแล้วครับ เรื่องหวยมาขายหวยแล้วครับ ลอตเตอรี่ เอาแล้วครับ
115 บ่มี
115 บ่มี หมดละแม่นบ่ 115
มีเก้า เก้า
โอ้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะ
จะให้ไฟบ่
บ่หาก่อน
เออ 115 ข้างหลัง
<laughs> อันยายมั่นใจขนาดไหนสิเห็น ถามก่อน
มั่นใจแฮงที่สุดเลย
มั่นใจแฮงที่สุดเลย
จ้า เพราะว่าแนมเห็นอีหลีเลย
แนมเห็นชัดมากเลยแม่นบ่ อ่ะ ตาไผตามันเนาะยายเนาะ
แม่น โชคไผโชคมัน หมานไผหมานมัน
ผมแนมจังได๋ก็บ่เห็นว่าเป็น 115 จักเทื่อ <laughs> หรือผมบ่มีโชคเนาะ
พอยายนั่นยายจะจอแล้วยังว่าบ่เห็นคือเขา
เออ ผมก็บ่เห็นเนี่ย
แต่ว่าข้อยเข้าไปเห็น เห็นชัดๆแนมเห็นเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นนั่นเด้วน่ะ
เออ แต่ว่า เอ้า
แนมไปยังเห็นเลยน่ะ
บ่ เอ้า
ว่า เลขหยัง
นั่น ก็ 115 อีหลีน่ะ
115
นั่นก็เลข 5 ทางใต้งามงาม
เออ บ่แน่เด้อเนาะ บ่แน่ 15 เอ้า อ่ะ ผู้ใดบ่มีตัวเลขซื้อในวันที่ 2 พฤษภาคมนี่ก็แล้วแต่เด้อ จะโอนเงินไปให้จ้า ว่างั้น ออกขอบคุณหลายๆ ครับผม อ่ะ คุณแต้นเนาะ คุณแต้น อ่ะ อันนี้ทางแผงลอตเตอรี่เพิ่งได้ยินข่าวปุ๊บก็มาแล้ว กำลังหา 115 ก็บ่มีนะ อันบางคนก็ 12 ก็มี 21 ก็มีนะครับ เอาใกล้เคียงก็ได้เนาะ ใกล้เคียงมันน่าจะออกไหเลขที่ใดครับนี่ ได้เลขแล้วแม่นบ่นี่ ได้ตัวนี้แหละ อ๋อ 614 112 เลขมักตัวนี้เนาะ
112
แม่นบ่
12 เลขมัก
12 มาจากไส
มาจากน้ำนี่แหละ
มาจากน้ำนี่ อ๋อ จะเอาวันที่ 21 ฮะ
กับเศษ
อ๋อ วันที่
เศษหัก เศษ
ฮะ หัก เศษหยังก็
เศษหักของพระ
เศษหักของพระ
จ้ะ
21 ชิ้น
21 ชิ้น
อ๋อ
และไปเจอวันที่
และไปเจอวันที่ 21
ค่ะ
ค่ะ คุณสำเภาบอก 118 นั่นนะ คุณสำเภาบอกว่า 118 นำ เห็นบ่ ปาด พากันเลือกลอตเตอรี่แล้วครับนี่
21 ค่ะ 21
เอา 21 เอา 21 บ่
421
421 เอา 21 ถือว่า 21 มาจากเลข ไผเอาพระพุทธรูปไปทิ้งไว้ข้างทางล่ะครับ บ่ได้ บ่แม่นข้างทาง บ่แม่นข้างทางนะครับ อยู่ในสระ อยู่ในสระ บ่ฮู้ว่าไผเอาไปถิ่มหรือว่าจั่งใด มัน
ก็บ่ฮู้คือกัน
อยู่ในสระ พอน้ำลดก็ไปเจอนะครับ ชาวบ้านเพิ่นก็ไปขุดขึ้นมา ไปขุดขึ้นมา พอไปขุดขึ้นมาก็นำมาไว้บนศาลา บนศาลาการเปรียญนะครับ บนศาลาการเปรียญ หลังจากเอาไว้ที่ศาลาการเปรียญก็ตามความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ตามความเชื่อของชาวบ้าน ก็ยกขันห้าขันแปดประดิษฐานไว้ที่บนศาลา ศาลาของหมู่บ้านก่อนนะ ไม่พูดผิดนะฮะ ขออภัย ศาลาของหมู่บ้านก่อน เพื่อที่จะ ตอนแรกว่าจะนำไปถวายที่วัดนะครับ เอาไว้ที่วัดนะครับ ก็หลังจากตรงนี้เมื่อเช้าเนี่ย เมื่อสักครู่ก็พากัน ส่องหงส่องหวยตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อของชาวบ้าน ก็ส่องได้ตัวเลขตามที่ได้กล่าวไว้นะครับ ก็มีการเขียนไว้อยู่นะ มีการเขียนไว้อยู่นะครับ นี่ฮะ มีการเขียนไว้นะครับ ก็นี่ฮะ เห็น อันนี้น่าจะเป็นเลขธูปของชาวบ้าน 115 เป็นเลขธูปของชาวบ้าน 115 แล้วก็ 15 25 แล้วก็ 12 12 เนี่ยมาจาก เห็นชาวบ้านบอกว่ามาจากของ 112 มาจากเศษของพระพุทธรูป แล้วก็เป็นวันที่ที่ชาวบ้านขุดเจอก็คือวันที่ 21 แล้วก็ไปเจอเศษพระพุทธรูปนะ เศษหิน มี 21 มี 21 ครั้ง มี 21 ชิ้น ก็ตีเป็นหวย ส่วนทะเบียนรถที่ขนพระมาที่นี่ ก็หมายเลขทะเบียน 1168 1168 ทะเบียนรถนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ เป็นความเชื่อของชาวบ้าน นี่คือก็มานำเสนอเรื่องราวว่าวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานประมาณตอนเย็นเนี่ยครับ ชาวบ้านไปขุดนะ ไปขุดพระพุทธรูปเจอ แล้วก็บอกกัน บอกต่อๆ กัน แล้วก็นำมาประดิษฐานไว้ที่ศาลาของหมู่บ้านนะครับ บ้านหนองหินบัวไล บ้านหนองหินบัวไล ตำบลผือ อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ ก็คงจะเท่านี้นะครับ รายละเอียดนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่าว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยากมากราบไหว้ มาขอโชคขอลาภ ขอพร ขอบารมี อ้าว นี่นะ อันนี้ได้เพิ่นมาโชว์ให้เห็น 21
912
912 มาจากไส 912
ก็ที่ว่าไว้นั่น
อ๋อ ที่ว่าไว้นี่นะ
จ้ะ แล้วอันนี้ก็ข้างเคียงจ้ะ
อ๋อ วันที่ อ๋อ ที่วันที่ 21 นั่นวะ อ๋อ 612 ตามนี้นะครับ เพิ่นออกขอบคุณหลาย ก็คงจะนะครับ ยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม ก่อนทิ้งท้ายผมจะให้เวลาทุกท่านทุกคนได้สาธุขอพรขอบารมี ขอโชคขอลาภนะครับ จากท่านนะครับที่ขุดเจอ ไม่ใช่พระเก่าอายุเป็นพันๆ ปี เป็นร้อยๆ ปีนะ น่าจะใหม่ๆ แต่เพียงแต่ว่าไปอยู่ในคูสระนะครับ ชาวบ้านไปเจอแล้วก็นำขึ้นมา แล้วก็นำมาไว้ที่ศาลาของหมู่บ้านก่อนที่จะนำไปถวายพระที่วัดนะครับ เอาใครสาธุเข้ามาขอโชคขอลาภ ใครสาธุเข้ามา ใครแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกายนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ใครที่ เจ็บไข้ได้ป่วย ญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยเร็วไว ใครที่มีหนี้มีสิน ใครที่มีหนี้มีสิน ทำมาค้าขาย ขอให้มีความเจริญนะครับ ใครที่มีหนี้มีสิน ขอให้หมดหนี้หมดสินเร็วไว ใครที่ทำมาค้าขายขอให้ปังปังเฮงเฮง ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ ใครที่ยังเป็นทุกข์กายไม่สบายใจหรือหาสาเหตุไม่ได้ ขอให้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องหน้าจงดลบันดาลให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เจ็บแอดออดแอด ไม่รู้จะมันเกิดสาเหตุเกิดจากอะไรก็ไม่รู้นะ ขอให้หายไวๆนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในช่วงหน้ามีอะไรเด็ดๆนะครับ ก็จะมาไลฟ์สดให้แฟนเพจข่าวสนมนิวส์ได้รับทราบกัน สวัสดีทุกท่าน ธรรมะคุ้มครองทุกท่านทุกคน รวยๆ เฮงๆ ขอมีแต่ความสุขกายสบายใจนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ